สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวเจนบ่าวพีนะคะเลยขนมจีนแบบสดสาวเจนบ่าวพี วันนี้ขนมจีนของสาวเจนก็หมดแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงเลย นี่ค่ะ เป็นเอเติร์ดแล้วนะคะ เป็นเอเติร์ดเลยค่ะสาวเจน หมดแล้ว10 โลนะคะ วันนี้10 โล ขนมจีนสาวเจนวันนี้10 โลนะคะ หมดแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็หยุดนะคะพรุ่งนี้หยุดทำโรงทานนะคะพรุ่งนี้ทำโรงทานค่ะพรุ่งนี้ ผู้ใดอยู่บ้านไกลเลียนเคียงกะ มาเฮ็ดบุญนำสาวเจนนะคะมันทำบุญกับสาวเจนนะคะ บ้านไกลเรือนเคียงนะคะ สาวเจนกะจะไปเฮ็ดโรงทาน อยู่วัดกุหลาบนะคะตำบลอันนี้ก็ อันบ้านโคกสว่างนะคะบ้านโคกสว่าง วัดกุหลาบบ้านโคกสว่างค่ะ วัดที่สาวเจนเคยไปเฮ็ดบุญ เคยไปเฮ็ดทอดผ้าป่า มีที่มีพญานาคนะคะ สาวเจนถ่ายเคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ คลิป วัดกุหลาบนะคะเมื่ออื่นสาวเจนกะสิไปวัดกุหลาบค่ะ ไปเฮ็ดบุญนะคะ ไปทำโรงทานนะคะ หมดแล้ว นี่ค่ะ ผู้ช่วยของเรานะคะผู้ช่วยของเราสู้ๆผู้ช่วยของเรานี่ค่ะ หมดแล้วกำลังเก็บร้านนะคะ ป้าไลล่ากำลังจะเก็บร้านนะคะนี่วันนี้เป็นวันที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาว ไม่ร้อน มันลมอยู่ค่ะจักน้อย ลมจักน้อยนะคะ มันอากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมาก ไปตานอนเว้นค่ะสาวเจนก็นอนไปงีบหนึ่งค่ะ ลูกค้า เอิ่น เก็บร้านจ้ะสาวเจนก็ <laughs> เรากินกาแฟค่ะ <laughs> เรากินกาแฟนะคะ มันง่วงนอนค่ะสาวเจน <laughs> ง่วงนอนขนาดเลยค่ะง่วงนอนสาวเจนก็ลอยกินกาแฟจักน้อย เก็บร้าน ไปละลากอะจะมาช่วยเก็บร้านนะคะซอยตั้งแต่เช้าฮอดค่ำค่ะปลาละลากันนะบ่มีปลาละลาค่ะ สาวเจนก็เมื่อยแล้วค่ะ ดีปลาละลามาช่วยค่ะ มาซอยปลาละมาช่วยสาวเจนไก่ก็พ่อไก่ค่ะ ดีมันมาตอนปิดร้านแล้วค่ะ ไก่ก็ได้ มันจอบกินค่ะ เกียร์ไก่พร้อมเกียร์มาพร้อมค่ะ <laughs> นี่ค่ะโหมันประจอบทากินนะคะ ดีนะปิดร้านแล้ว ถ้าลูกค้าเขากับร้านก็ขี้คร้านไล่ค่ะ เมื่อยเมื่อยไล่ละไก่ก็ได้ วินหัวปะคะสาวเจน <laughs> นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญกับสาวเจนก็มาที่วัดกุหลาบนะคะ บ้านโคกสว่างนะคะมื้ออื่นนะคะ สาวเจนก็สิเฮ็ดโรงทานข้าวปุ้นค่ะโรงทานขนมจีนนะคะพวกนี้ จ้าสำหรับที่นี้ก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับที่สาวเจนก็ขอตัวไปเก็บร้านก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ